7 ข้อผิดพลาดที่อย่าให้เกิดขึ้นเมื่อคุณได้มีโอกาสสัมภาษณ์งาน ข้อผิดพลาดนี้ได้มีการวิเคราะห์มาแล้วจากผู้ที่เชี่ยวชาญในประเทศสวีเดนเกี่ยวกับเรื่องการสัมภาษณ์งานแล้วมีหลายคนไม่ได้งานทำ ข้อที่ 1 ไปสาย การไปสายนั้นเป็นการที่เราไม่ให้เกียรติกับสถานที่ทำงาน ไม่ให้เกียรติกับคนที่เตรียมตัวสัมภาษณ์งานเรา เพราะบางทีบางครั้งแล้ว เขาอาจจะนัดคนหลายๆคนมาสัมภาษณ์งานในวันเดียวกันก็ได้ ข้อที่ 2 ไม่เตรียมตัวอะไรมาเลย ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับงานที่ทำ ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับบริษัทที่ไปสมัครงาน ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตำแหน่งงานที่ทำ แม้ว่าคุณจะไม่เคยทำงานนี้มาก่อน แต่ควรจะอ่านข้อมูลจากการที่เขามีประกาศโฆษณาว่าเขาต้องการคนแบบไหนบริษัทนี้มีกิจการยังไง เพราะแน่นอนค่ะ มันอยู่ในนั้นอยู่แล้ว 3 เวลาเขาถามคำถาม แล้วก็จะมีเช่น เวลาเขาถามอะไรมาแล้วก็พูดทวนคำถามที่เขาพูดกับเรา แล้วค่อยตอบ แบบนี้มันแสดงถึงความไม่มั่นใจในการตอบคำถาม มันดูแล้วเราจะไม่ได้ตอบความจริง เพราะเราทวนคำถามที่เขาพูดก่อน แล้วเราถึงตอบ แบบนี้ให้ระวังดีๆ ข้อ 4 พูดไม่ดีเกี่ยวกับที่ทำงานเก่า เจ้านายเก่า เพื่อนร่วมงานเก่าที่ไม่ดี เช่น เขาอาจจะไม่ยุติธรรมกับคุณ หรือบริษัทอาจจะจ่ายค่าแรงคุณไม่ดี หรืออะไรก็แล้วแต่ อย่าพูด เพราะว่าคนที่พูดแบบนี้เขาจะมองว่าเราเป็นคนที่ทัศนคติไม่ดี ซึ่งเขาอาจจะเชื่อเราไม่ได้ เพราะว่าเขาฟังความข้างเดียว แต่สิ่งที่คุณจะตอบได้ แม้ว่าที่ทำงานเก่าคุณ เจ้านายเก่าคุณโคตรแย่เลย แต่สิ่งที่คุณจะตอบได้ก็คือว่าที่ทำงานใหม่เนี้ยมันมีอะไรที่คุณตามหา ให้พูดถึงสิ่งที่เราไม่ได้รับโอกาสในการทำงานในงานเก่า เราอาจจะบอกว่าเรามีคุณสมบัติที่ดีพอที่จะทำงานบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าเรายังไม่ได้รับโอกาสนั้นเลย เราเลยมาตามหาที่นี่แหละ เราคิดว่าที่นี่มี เพราะเราเห็นจากในโฆษณาที่เขามี ก็ให้บอกอย่างนี้ไป ข้อต่อไปก็คือมือถือแน่นอนค่ะ มือถือตอนนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นอวัยวะที่เสริมในร่างกายของเราอยู่แล้ว ก็คือเราต้องถือไปตลอดเวลา เราอาจจะใช้ติดต่อในการที่เราก่อนที่เราจะเข้าไปสัมภาษณ์งาน แต่อย่าลืมปิดมือถือหรือปิดเสียง และอย่าไปวางไว้บนโต๊ะ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นการดึงสมาธิทั้งตัวคุณเองและก็ผู้สัมภาษณ์งาน แน่นอนค่ะ คุณบอกว่าคุณปิดเสียงแต่คุณวางบนโต๊ะ จะบอกว่าบางทีมันมี pop-up ขึ้นมา เช่น มีโฆษณาขึ้นมา มีข้อความขึ้นมา คุณก็จะเสียสมาธิ เขาเองก็เสียสมาธิ ให้คุณปิดเสียงหรือปิดมือถือ เอาใส่กระเป๋าไว้ แล้วไม่ต้องมองมัน เอาไว้รับสาย เอาไว้เช็คข้อมูลทีหลังได้ เรื่องมือถือเนี่ยมีคนตกม้าตายตกงานต่อไปยาวๆ มีมาแล้ว เพราะว่าผู้สัมภาษณ์จะมองว่าคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับการสัมภาษณ์งานครั้งนี้เลย ระวังดีๆ เรื่องมือถือ เรื่องต่อไปที่คุณคิดว่าไม่น่านะ ข้อด้อย จุดด้อยมีหลายคนมักจะบอกว่าตัวเองอ่ะไม่มีข้อด้อยอะไร มีจุดแข็ง ตรงนี้ผู้สัมภาษณ์จะมองว่าคนทุกคนมันไม่มีใคร perfect 100% แม้เราจะรักทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นดู perfect จะบอกว่าเขามองว่าถ้าเรามองเห็นจุดด้อยของเรา และเรารู้ว่าจุดด้อยของเรานั้นคืออะไร แล้วเราจะพัฒนามัน อันนั้นเป็นสิ่งที่รับได้ของคนที่เป็นมนุษย์โดยทั่วไป ดังนั้นสามารถบอกจุดด้อยได้ ต่อไปจุดแข็ง ฉันเก่งทุกอย่าง ฉันเยี่ยมทุกอย่าง ฉันทุกอย่างฉันดีหมด ตรงนี้ผู้สัมภาษณ์ก็จะมองว่า คุณมองตัวเองไม่เห็น คนทุกคนมันมีข้อดีข้อเสีย แต่การที่คุณมีข้อดีจนมากเกินไป ลองคิดดีๆนะ มัน over qualify หรือเปล่า มันดูมากเกินไปสำหรับงานที่คุณทำหรือเปล่า คุณมองไม่เห็นตัวเองจริงๆหรือเปล่า คุณมีจุดแข็งก็จริง แต่ว่าถ้าจุดแข็งที่มันเป็นมากเกินไป ฉันเป็นคน perfect ฉันทำทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ทุกอย่างที่ออกจากมือฉันไปจะต้องดีที่สุด เราคิดว่าดีที่สุด แต่จริงๆในความเป็นจริงแล้วมันย่อมเกิดความผิดพลาดได้ มันอาจจะดีที่สุดในสายตาคุณ แต่มันอาจจะไม่ดีที่สุดในสายตาของคนอื่น ดังนั้น 7 ข้อนี้ให้ระวังดีๆตอนที่ไปสัมภาษณ์งาน อย่าลืมนะคะ อย่าลืมซ้อมไปก่อน ซ้อมให้คล่องตัว แล้วขณะที่คุณสัมภาษณ์งาน คุณจะโชคดีในการที่ได้งานทำค่ะ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ เขียนว่ามีประโยชน์ให้หน่อยค่ะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป กดติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden ด้วยนะคะ และ Lycka till framåt.